สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อ แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี 5 คู่ 5 ลีกครับ คู่แรกแมนยูไนเต็ดพบกับคริสตัล พาเลซแมนยูไนเต็ดหยุดสถิติแพ้รวดจากเกมล่าสุด ที่เพิ่งบุกไปคว้าชัยจากเบอร์ลี่0-1 ขณะที่ผู้มาเยือนอย่างคริสตัล พาเลซยังคงมีเกมรับที่ละหลวมฟันธงแมนยูไนเต็ดเด็ดชัย คู่ที่ 2 ยูเวนตุสพบกับเลชเช่ ยูเวนตุสอาจมีเสียขวัญกันบ้าง หลังบุกไปแพ้ซัสเซาโล 4-2 ทว่าพวกเขายังมีกำลังใจที่ดีจากเกมที่พบกันด้วยคว้าชัย 3 นัดซ้อน เชื่อเกมนี้ยูเวนตุสบุกยับ คู่ที่ 3 เซบีย่าพบกับอัลเมเรียเซบีย่าทำผลงานออกมาได้ดูดีสุดๆ แถมสถิติที่พบกัน 10 นัดเซบีย่าสามารถคว้าชัยไปได้ถึง 8 นัดฉะนั้นเกมนี้อยู่เชียร์เซบีย่ามาเต็ม คู่ที่ 4 มายอร์ก้าพบกับบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาจ่าฝูงลีกโชว์ฟอร์มออกมาได้ยอดเยี่ยมหลังไร้พ่าย 5 เกมซ้อนในลีก และผลิตสกอร์รวมไปได้ถึง 16 เม็ดและเสีย 6 ประตูเท่านั้น ขณะที่มายอร์ก้าฟอร์มรับดิ่งลงเหวสุดๆ หลังบุกไปแพ้คิโรนา5-3 เกมนี้ฟันธงบาร์เซโลนาฟาดชัย คู่ที่ 5 พรูเบน มุนสเตอร์ พบกับบาเยิร์น มิวนิก ฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแตกต่างกันสุดขั้วโดยบาเยิร์น มิวนิกยังไม่แพ้ 6 เกมติดทุกรายการ ทั้งยังมีขุมกำลังที่เหนือกว่าสุดๆ ฟันธงบาเยิร์น มิวนิกยิงเพลิน 5 คู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ป3สัก2อันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ